ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทุกคนนะคะ สำหรับบทเรียนในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่องของการสื่อสารของมนุษย์นะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการสื่อสารเนาะที่จะทำให้เราเนี่ยสื่อสารได้อย่างสัมฤทธิผลมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือว่ามีความประสบความสำเร็จในการสื่อสารนั่นเองเนาะ แล้วเราเนี่ยก็ควรที่จะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ เพื่อให้การสื่อสารของเราเนี่ยมัน เอ่อ เป็นพัฒนาไปในทางที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็รับสารเนี่ยได้ตรงกับผู้อื่นนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะว่าการสื่อสารเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ในบทเรียนนี้เนี่ยเราจะเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ สำหรับในส่วนของความหมายนะคะของการสื่อสาร การสื่อสารคืออะไรนะคะ การสื่อสารเนี่ยก็เป็นวิธีการต่างๆนะคะที่เราเนี่ยใช้ติดต่อกันเนาะ ก็คือเป็นการติดต่อระหว่างมนุษย์กับมนุษย์นั่นเองนะคะ เราติดต่อกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เรามีวิธีการยังไงนะคะ หรือกระบวนการของมนุษย์นะคะที่เอ่อเป็นกระบวนการใช้แลกเปลี่ยนความรู้ ความรู้สึกนึกคิด ความต้องการ ทัศนคติ แล้วก็ประสบการณ์นะคะ อันนี้ก็เป็นความหมายในส่วนของการสื่อสารนั่นเองนะคะ สรุปก็คือมันจะเป็นวิธีการที่ใช้ติดต่อนะคะ แลกเปลี่ยนความรู้ ทัศนคติ พวกประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งกันและกันเนาะ ทีนี้เรามาดูในส่วนขององค์ประกอบกันบ้างนะคะ องค์ประกอบของการสื่อสารเนี่ยอย่างแรกเลยคือผู้สื่อผู้ส่งสารนะคะ หรือ sender เนาะ ผู้ส่งสาร ผู้ส่งสารเป็นใครนะคะ ผู้ส่งสารเนี่ยอาจจะเป็นบุคคลหรือหน่วยงานนะคะ ที่เป็นผู้สร้างสารหรือแหล่งกำเนิดสารนั่นเองนะคะ จำไว้นะว่าผู้ส่งสารคือบุคคลหรือหน่วยงานนะคะ ต่อมา เอ่อ ผู้ส่งสารเนี่ยมีหน้าที่ที่จะส่งสารนะคะ ไปยังบุคคลอื่น หรือไปยังหน่วยงานอื่นนะคะ อาจจะใช้ในส่วนของการพูด การเขียนก็ได้ หรือว่าการแสดงท่าทางออกไปก็ได้นะคะ ถือว่าเป็นผู้ส่งสารนั่นเองเนาะ องค์ประกอบต่อมาค่ะ คือสารหรือ เมสเสจ เนาะ สารคืออะไรนะคะ สารเนี่ยจะเป็นเรื่องราวนะคะ หรือว่าสิ่งต่างๆที่อาจอยู่ในรูปของข้อมูล ความรู้ ความคิด หรือความรู้สึกก็ได้นะคะ อันนี้คือตัวสารเนาะ ซึ่งผู้ส่งสารเนี่ยจะต้องส่งสารไปให้ผู้อื่นได้รับ แล้วก็เกิดการตอบสนองนะคะ เราถึงจะเรียกว่าสารนั่นเองนะ สารคือเรื่องราวนะคะ ทบทวนอีกครั้งหนึ่ง สารคือเรื่องราวหรือสิ่งต่างๆที่อาจอยู่ในรูปของข้อมูล ความรู้ ความคิด แล้วก็ความรู้สึกนะคะ ที่ผู้ส่งสารเนี่ยต้องการจะส่งไปให้ผู้อื่นได้รับ แล้วก็เกิดการตอบสนองนะ เราเรียกว่าสารนะคะ ต่อมาองค์ประกอบอีกนะคะ คือสื่อและช่องทางนะคะ สื่อและช่องทาง เอ่อ สื่อเนี่ยเป็นตัวกลางใช่ไหม สื่อจะเป็นตัวกลางที่ทำให้สารเนี่ยเคลื่อนตัวออกไปจากผู้ส่งสารนะคะ ทั้งสื่อที่อยู่ตามธรรมชาติอย่างเช่นอากาศ คลื่นแสง คลื่นเสียงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อาจจะมีสื่อที่มนุษย์ทำขึ้นหรือว่าผลิตขึ้นด้วยก็ได้นะคะ สื่อที่มนุษย์ผลิตขึ้นก็อย่างเช่นเนี่ยปัจจุบันตอนนี้เนาะ เราเขาเรียกว่าอะไรอะ ใช้แทนการตัวกลาง ใช้แทนธรรมชาติอะ พวกแบบ เอ่อ การพิมพ์ถูกไหม การพิมพ์ในโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นสิ่งที่มนุษย์ผลิตขึ้นมาเนาะ ไม่ใช่สื่อตามธรรมชาตินะคะ อ่ะ สื่อที่มนุษย์ทำขึ้นนี่เห็นไหม หรือผลิตขึ้นก็อย่างเช่นโทรศัพท์นะคะ หนังสือ นิตยสาร หรือว่าแถบบันทึกเสียง เครื่องบันทึกเสียงอะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งไอ้สื่อเหล่านี้จะถ่ายทอดเข้าสู่ระบบการรับรู้ของมนุษย์ อย่างเช่นอวัยวะหรือประสาทสัมผัสทั้งห้าของมนุษย์นะคะ อ่ะ อย่างเช่นโทรศัพท์อย่างนี้ใช่ไหม มันก็จะถ่ายทอดเข้าสู่ร่างกายของเรา เออ ไม่ใช่สิ <laughs> มันก็จะเข้าสู่การรับรู้ของมนุษย์นะคะ อย่างเช่น อ่ะ พอเราดูโทรศัพท์เนี่ยมันก็จะสื่อสารผ่านทางสายตาของเรา เรามองใช่ไหม แล้วเราก็อ่านอย่างเงี้ยนะคะ เป็นต้นเนาะ องค์ประกอบต่อมาค่ะ คือผู้รับสาร receiver นะคะ receiver ผู้รับสารเนี่ยก็คือเหมือนเป็นจุดหมายปลายทางแล้วแหละเนาะ มันเหมือนแบบมีจุด A เนี่ยผ่านตรงกลางแล้วก็ส่งไปยังจุดที่สองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ผู้รับสารเนี่ยก็จะเป็นประมาณนั้นนะ ผู้รับสารคือจุดหมายปลายทางที่สารเนี่ยจะส่งไปถึงนะคะ ซึ่งผู้รับสารเนี่ยอาจจะเป็นคนเดียวก็ได้ หรืออาจจะเป็นกลุ่มก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ พอนึกภาพออกนะคะ ผู้รับสารอาจเป็นบุคคลเดียวหรือเป็นกลุ่มก็ได้นะ จำไว้ให้ดีนะ มันซ้ำกันเนาะตรงนี้ไม่เป็นไรนะคะ อืมถ้าเกิดว่าผู้รับสารเนี่ยตอบสนองได้ตรงกับความต้องการของผู้ส่งสาร งงปะ งงอะดี งงอะดี อ่ะ เอาใหม่นะ เอ่อ ผู้รับสารเนี่ยจะเป็นคนเดียวก็ได้หรือเป็นกลุ่มก็ได้ ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะตอบค่ะ ตอบสนองได้ตรงกับความต้องการของผู้ที่ส่งสารนั่นเองนะคะ เราเรียกว่าผู้รับสารเนาะ อ่ะ ทีนี้มาดูองค์ประกอบนะคะ สรุปโดยภาพรวมเนาะ มันเกิดจากผู้ส่งสารใช่ไหมคะ ไปสู่สาร แล้วก็ไปผ่านสื่อ แล้วก็ไปยังผู้รับสารนั่นเองนะคะ เราเรียกว่าองค์ประกอบของการสื่อสารเนาะ ผู้รับสารเนี่ยก็จะส่งสารไปยังผู้ส่งสารก็คือการตอบสนองนั่นเองนะคะ มันก็จะวนลูปเป็นแบบเนี้ยนะคะ ต่อมาค่ะ เรามาดูในเรื่องของภาษาในการสื่อสารบ้าง ภาษาที่เราใช้กันอยู่ทุกวันอย่างเงี้ย มันมีสองประเภทเนาะ ก็คือวัจนภาษาและอวัจนภาษานะคะ เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างระหว่างวัจนภาษาและอวัจนภาษาเหมือนกันนะคะ วัดกับอวัจนะเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สำหรับภาษาที่ใช้ในการสื่อสารนะคะ ประเภทแรกคือวจนภาษา วจนภาษาคืออะไร จำให้ดีนะคะว่าวจนภาษาเนี่ยคือภาษาพูดและภาษาเขียน ภาษาพูดและภาษาเขียนนะคะ มองเห็นไหมเอ่ย โอ้ จีโซ อ่ะ คือภาษาพูดและภาษาเขียนนะคะ อย่างเช่นพวกคำพูดตัวอักษรที่กำหนดใช้ร่วมกันในสังคม ซึ่งหมายรวมถึงเสียงและลายลักษณ์อักษรนะคะ การใช้ภาษาพูดและภาษาเขียนเนี่ยคือมันจะต้องเป็นสิ่งที่คนในสังคมเนี่ยให้การยอมรับแล้วก็เข้าใจตรงกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้แค่คนเดียวแล้วคนอื่นไม่เข้าใจอย่างเงี้ยเราก็ไม่เรียกว่าการสื่อสารนะ เพราะว่าคนอื่นเขาไม่ได้รับรู้กับเรานะคะ ส่วน เอ่อ อีกอันนึงก็คือวจนภาษาเนี่ยเป็นภาษาถ้อยคำที่ ที่มนุษย์เนี่ยสร้างขึ้นอย่างมีระบบแล้วก็มีหลักเกณฑ์ทางภาษานะคะ อย่างในเรื่องของภาษาไทยเองอย่างเงี้ยใช่ไหม ทุกวันนี้เนี่ยเราใช้ภาษาไทยในการสื่อสารถูกไหมคะ มันก็มีระบบมีระเบียบในการใช้หลักเกณฑ์ในการใช้เหมือนกันนะคะ ต้องใช้ยังไงใช้ให้ถูกต้องเนี่ย การใช้ภาษาให้ถูกต้องนะคะ ในภาษาไทยเนาะ ปัจจุบันเราจะยึดตามเกณฑ์ ราชบัณฑิตยสถานนะคะ ซึ่งเป็นหน่วยงานเกี่ยวกับ เขาเรียกอะไรภาษาไทยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ การใช้ภาษาให้ถูกต้องเนี่ยคำทับศัพท์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราสามารถดูได้จากราชบัณฑิตยสถานนะคะ การใช้วจนภาษาในการสื่อสารเนี่ยเราจะต้องคำนึงถึงความชัดเจนนะคะ ที่ถูกต้องตามหลักภาษาอีกด้วยนะ ถ้าเราใช้ภาษาไปแล้วมันไม่ถูกต้องตามหลักภาษาเนี่ย พอนานวันเข้าอย่างเงี้ยค่ะ เราใช้ไปเรื่อยๆเนาะ ภาษาของเราเนี่ยมันก็คือเขาเรียกอะไร เราอาจจะจำในรูปแบบผิดๆอย่างเงี้ยนะคะ มันก็ทำให้การสื่อสารเนี่ยไม่ ไม่ประสบผลสำเร็จเท่าที่ควรนะคะ ต่อมาเรามาดูอวัจนภาษากันบ้างนะคะ อวัจนภาษาเนี่ยมันเป็นการสื่อสารที่ไม่ใช่ถ้อยคำ มันจะตรงกันข้ามกับวจนภาษาถูกไหมอ่ะ วจนภาษาคือภาษาพูดและภาษาเขียน แต่อวัจนภาษาเนี่ยมันคือการสื่อสารที่ไม่ใช้ถ้อยคำนะคะ อย่างเช่นภาษาที่มนุษย์ใช้สื่อสารกันโดยใช้อากัปกิริยา ท่าทางน้ำเสียงสายตา หรือใช้วัตถุสัญญาณอะไรเงี้ย สิ่งแวดล้อมต่างๆแทนนะคะ บางทีการที่เราไม่พูดอย่างเงี้ย แล้วเราทำแสดงออกทางสีหน้าอะไรเงี้ย เราถือว่าเป็นการสื่อสารอย่างหนึ่งนะ หรือการใช้น้ำเสียงเนี่ย น้ำเสียงโกรธมาก ไม่พอใจมากอะไรเงี้ย ก็ทำให้ผู้ฟังเนี่ยเขารับรู้ได้นะคะ มันถือว่าเป็นการสื่อสารนะ อ่ะทีนี้เรามาดูอวัจนภาษามันก็แบ่งย่อยออกไปอีกใช่ไหมอ่ะมีการใช้สายตาหรือที่เราเรียกว่าเนตรภาษานะคะก็คือเป็นการแสดงออกทางสายตานั่นแหละอย่างเช่นการสบตากันนะคะผู้ส่งสารกับผู้รับสารเนี่ยสบตากันเนาะแล้วก็มันก็เลยทำให้แบบว่ามีส่วนช่วยในการตีความหมายได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะแต่ถ้าแบบว่าสมมติเราฟังแล้วแบบเราไม่อินอะเราฟังเฉยๆไม่มีการสบตาผู้พูดหรือว่าผู้ฟังอะไรเงี้ย มันก็เขาเรียกอะไร ไม่ ไม่เป็นไปด้วยกันทั้งสองฝ่ายอะไรเงี้ยมันก็ทำให้การสื่อสารเนี่ยไม่เกิดผลนะคะ หรือการแสดงออกทางสีหน้าและสายตาเนี่ยจะช่วยส่งเสริมวัจนภาษาให้มีน้ำหนักยิ่งขึ้นและใช้แทนวัจนภาษาได้อย่างดี เราเวลาเราพูดอะไรเงี้ยเราประกอบการทำหน้าจริงจังนั่นแปลว่าเนี่ยเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะเราซีเรียสนะอะไรเงี้ยเพื่อนก็จะรับรู้ได้นะคะคนที่ฟังเราเนี่ยเขาก็จะรับรู้นะว่าเอออันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่แบบไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะมันจริงจังนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อมาค่ะอวัจนภาษาประเภทกิริยาท่าทางหรือที่เราเรียกว่าอาการภาษาอาการภาษาก็ได้นะคะ เป็นการแสดงกิริยาท่าทางของบุคคลสามารถสื่อความหมายได้โดยไม่ต้องใช้คำพูดนะคะการเคลื่อนไหวร่างกายและอากัปกิริยาท่าทางต่างๆสามารถสื่อความหมายได้มากมายเนาะไม่ว่าจะลุกเดินนั่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ การแสดงออกทางร่างกายของเราอย่างเงี้ย การชี้นิ้วอย่างเงี้ยนะคะเอออะไรประมาณเนี้ยเราเรียกว่าอาการภาษานะคะกิริยาท่าทางนั่นเองเนาะ ต่อมานะคะ น้ำเสียงหรือปริภาษา น้ำเสียงเนี่ยจะเป็นอวัจนภาษาที่แฝงอยู่ในภาษาพูดเห็นไหมเวลาเราพูดอย่างเงี้ยเราควรจะมีเขาเรียกว่าอะไรเสียงสูงต่ำหรือว่าเน้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ใช่แบบเป็นโมโนโทนเลยเสียงเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็ไม่ใช่นะแต่บางทีเราเล่าเรื่องตลกตลกให้เพื่อนฟังเล่านิทานให้น้องฟังอะไรเงี้ยก็ต้องใช้น้ำเสียงที่มันเหมาะสมนะคะจึงจะดูแบบเออเป็นเรื่องที่แบบดูน่าฟังนะดูจริงจังนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่เห็นไหมอย่างเช่นระดับเสียงสูงต่ำการเปล่งเสียงหรือว่าจังหวะในการพูดนะคะความดังความค่อยของเสียงที่พูดถ้าเราพูดค่อยๆเนี่ยก็แปลว่าเราไม่อยากให้คนอื่นได้ยินอะไรเงี้ยถูกปะแต่เราพูดเสียงดังเลยอะไรเงี้ยแล้วรู้แบบสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันถือว่าเป็นการการสื่อสารอย่างหนึ่งการแสดงออกอย่างหนึ่งนะคะที่ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะรับรู้ได้นะคะซึ่งน้ำเสียงเนี่ยจะช่วยบอกอารมณ์และก็ความรู้สึกนะคะนอกจากนี้ยังช่วยแปลความหมายของผู้พูดอีกด้วยเห็นไหมอย่างที่บอกไว้น้ำเสียงเนี่ยแบบ วันนี้อารมณ์ไม่ดีเลยนะคะโกรธมากทำน้ำเสียงแบบนิ่งเฉยอะไรอย่างเงี้ยนะคะคนฟังก็จะรับรู้ได้นั่นเองเนาะ ต่อมาค่ะ สิ่งของหรือวัตถุนะคะ หรือที่เราเรียกว่าวัตถุภาษา วัตถุก็คือสิ่งของนั่นแหละใช่ไหมอะเป็นสิ่งของหรือว่าวัตถุต่างๆที่เราเนี่ยเลือกใช้ อย่างเช่นอะของใช้เครื่องประดับเสื้อผ้ากระเป๋า รองเท้า นาฬิกา ปากกา แว่นตา อะไรเงี้ย เราเรียกว่าวัตถุภาษานะคะอ่ะอย่างเช่นสมมติว่าเนี่ยเราเราไม่มีนาฬิกานาฬิกาที่ข้อมือเราแต่เพื่อนเนี่ยมีนาฬิกาถูกไหมใส่ไว้ที่ข้อมือ เราไม่มีนาฬิกาเราอยากทราบว่าตอนนี้กี่โมงแล้ว เราใช้นิ้วนิ้วของเราข้างขวาเนี่ยชี้ไปที่แขนข้างซ้ายถูกไหมคะ บริเวณที่เพื่อนใส่นาฬิกาอะไรเงี้ย คนก็เพื่อนเนี่ยหรือว่าคนที่เห็นเนี่ยก็อาจจะรู้แล้วว่าเออเราถามว่ากี่โมงแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นการสื่อสารอย่างหนึ่งนะคะที่แสดงออกเนาะต่อมาค่ะเนื้อที่หรือช่องว่างที่เราเรียกว่าเทศภาษาหรือว่าเทศภาษาเนาะก็คือเป็นช่องว่างของสถานที่หรือระยะใกล้ไกลนะคะที่บุคคลเนี่ยสื่อสารกันเป็นอวัจนภาษาที่สื่อสารกันให้เข้าใจได้นะคะต่อมาค่ะการเวลาหรือว่าการการภาษาหรือว่าการละภาษานะคะก็คือเป็นการสื่อความหมายโดยให้เวลามีบทบาทสำคัญแต่ละช่วงเวลาจะมีความหมายในตัวคนแต่ละคนเนี่ยและคนต่างวัฒนธรรมกันเนี่ยก็จะมีความคิดแล้วก็ความหมายเกี่ยวกับเวลาที่แตกต่างกันงงเปล่าการสื่อสารการสื่อความหมายโดยให้เวลามีบทบาทสำคัญเวลาแต่ละช่วงมีความหมายในตัวคนแต่ละคนและคนต่างวัฒนธรรมจะมีความคิดและความเกี่ยวกับเวลาแตกต่างกันความหมายเกี่ยวกับเวลาแตกต่างกันนะคะก็คือเอ่อสมมติว่าเวลาตีห้าอ๋อเวลาตีห้านะคนที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยจะตื่นนอนแล้วแต่แตกต่างกับคนที่อยู่กรุงเทพมากนะคะคนใช้ชีวิตในเมืองหลวงเนี่ยเก้าโมงยังไม่ตื่นเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยเนาะลูกหรือคนต่างจังหวัดอย่างเงี้ยเอ่อประมาณทุ่มสองทุ่มเนี่ยคือแต่ละบ้านคือปิดแล้วนะบ้านใครบ้านมันนะปิดเงียบนอนแล้วนะคือเงียบมากอันนี้มันก็จะเป็นตัวบอกเวลาคือเวลาเนี่ยมีส่วนสำคัญนะคะมีบทบาทสำคัญเนาะสำหรับท้องถิ่นเนี้ยอย่างสมมุติว่าเอ่อสังคมกลุ่มเนี้ยในท้องถิ่นเนี้ยเขานอนกันสองทุ่มอ่ะแปลนั่นแปลว่าสองทุ่มทุกบ้านเนี่ยก็จะรู้แล้วว่าไม่มีใครเนี่ยออกมาข้างนอกแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะต่อมาค่ะการสัมผัสหรือสัมผัสภาษานะคะก็จะเป็นอวัจนภาษาที่แสดงออกโดยการสัมผัสเพื่อรับรู้ความรู้สึกนะคะเพื่อสื่อความรู้สึกอารมณ์ความปรารถนาในใจของผู้ส่งสารไปยังผู้รับสารอ่ะอย่างเช่นนี้ในรูปเลยการกอดเห็นไหมนะคะการกอดก็ถือว่าเป็นสัมผัสภาษาอย่างหนึ่งนะคะทำให้เราเนี่ยเขาเรียกซาบซึ้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าเป็นกรอบที่อบอุ่นของพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปนะจ๊ะ ทีนี้เรามาดูกันบ้างนะคะ อุปสรรคของการสื่อสารและวิธีการแก้ไขเนี่ยมันมีอะไรบ้าง อุปสรรคของการสื่อสารอย่างเช่นอันแรกเลยคือผู้ส่งสารกับผู้รับสารนะคะ ขาดความรู้และประสบการณ์ในเรื่องที่จะสื่อสาร ไม่สนใจและมีทัศนคติที่ไม่ดี วิธีการแก้ไขก็คือศึกษาข้อมูลความรู้ในเรื่องนั้นๆอย่างถ่องแท้ ทำใจให้เป็นกลางนะคะ แล้วก็พยายามปรับทัศนคติและอารมณ์เนี่ยให้มั่นคงเพื่อเปิดใจให้พร้อมรับสาร นักเรียนถ้าสิ่งที่แก้ยากที่สุดนะในบรรดาชีวิตของมนุษย์เลยอะคืออคติ ถูกปะ การที่ มิดไม่ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าการที่คนคนนึงมีอคติเนี่ยมันเกิดจากอะไร แต่ เขาเรียกว่าอะไรอะ มันอาจจะมีภาพจำเกี่ยวกับเรื่องนั้น เกี่ยวกับบุคคลเนี้ย เออว่าแบบภาพจำเขาเป็นแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ย นักเรียนพอนึกภาพออกไหมลูก สิ่งที่แก้ยากที่สุดในตัวของคนเลยเนี่ยคือทัศนคติ มันเป็นเรื่องที่แบบ เป็นเรื่องที่แก้ไขยากมากนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าจะแก้ไขไม่ได้ถูกปะ เพราะฉะนั้นใครที่มีทัศนคติที่แบบว่า เป็นในด้านลบอะค่อนข้างเยอะอะนักเรียนพยายามปรับนะคะ พยายามปรับให้เป็นทัศนคติที่มองโลกในแง่ดีมากยิ่งขึ้น มันจะทำให้ชีวิตเราอะคือมีความสุขนะ แล้วก็เป็นเรื่องง่ายเลย มันแตกต่างกับคนที่แบบมองโลกในแง่ลบตลอดเวลา นึกออกปะ ถ้าคนที่มองโลกในแง่ลบตลอดเวลาเนี่ย สมมติคุณทำอะไรเงี้ย คุณก็จะบ่น คุณก็จะท้อ คุณก็จะเหนื่อยและ คุณก็จะไม่อยากทำ แต่ถ้าคนที่เขามีทัศนคติในเชิงบวกอะไรเงี้ยค่ะ มองโลกในแง่ดีเนี่ย เขาจะหาแรงจูงใจเนาะในการใช้ชีวิตของเขาอะไรอย่างเงี้ยลูก มันทำให้ชีวิตของเขาเนี่ย ไปได้ง่ายขึ้น เออ สวยงามมากยิ่งขึ้น อันนี้คือแบบไม่ได้พูดว่ามันอันนี้นะ แต่ว่ามันเป็นแบบนี้จริงๆ ลองสังเกตดูนะ คนที่แบบว่าอ่านหนังสือเกี่ยวกับ เอ่อ การใช้ชีวิตมุมมองการใช้ชีวิตหลักปรัชญาอะไรพวกเนี้ย เขาจะมีทัศนคติอีกแบบหนึ่งเลย แบบโห เขามองแบบทะลุปรุโปร่งมากอะไรเงี้ย มองการไกลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ควรเอาเยี่ยงอย่างเนาะ เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ย ไม่มีอุปสรรคในการสื่อสารได้นะจ๊ะ โอเค ตัวอย่างนะคะ อุปสรรคที่สองคืออุปสรรคในเรื่องของสารลูก สารเนี่ยบาง บาง บางอย่างเนาะ มีความซับซ้อนเกินไป เยินเยอะเกินไป มันแบบยาวเหยียดอะไรเงี้ย หรือมีลักษณะแบบ เฮ้ย สารที่เราอ่านแล้วมันดูขัดแย้งกันจัง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ วิธีการแก้ไขเลยเนาะ เราจะต้องเลือกใช้ให้เหมาะสมแก่กลุ่มบุคคลนะคะ กลุ่มเป้าหมายที่ต้องการวิธีการเดียวกัน คือมันไม่สามารถเสนอแบบ ข้อมูลอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเสนอสารให้กับคนที่มันหลากหลายระดับได้อะ หรือว่าความรู้ค่ะอาชีพและประสบการณ์ได้นะคะ คือนักเรียนเข้าใจไหมว่าคนแต่ละคนเนี่ยมีความแตกต่างกัน อย่างสมมติว่าหนู เอ่อ อย่างสมมติว่า อ่า นักเรียนเนี่ยอายุประมาณ ยี่สิบ ปีอ่ะมีน้องอายุ สิบ ขวบอ่าอย่างเงี้ยมันเป็นความแตกต่างกันถูกปะเราจะไปใช้ศัพท์ยากๆอะไรเงี้ยให้เด็กอ่านหนังสือแบบวิชาการโหเด็กอ้วกแตกแน่นะคะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราต้องพยายามหาอะไรที่มันเหมาะสมกับช่วงวัยนะคะเหมาะสม ระดับความรู้ของเขาเหมาะสมกับประสบการณ์ของเขาถูกไหมอ่ะพออย่างพ่อแม่อย่างเงี้ยจะอ่านหนังสือให้ลูกฟังก็เหมือนกันก็ต้องอ่านที่แบบมันเหมาะสมกับระดับนั้นนะอย่างสมมุติเด็กเล็ก สองสาม ขวบก็จะใช้ สองสาม ขวบก็จะใช้เป็นนิทานอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออเพื่อให้เด็กเนี่ยมีการรับรู้ที่ดีนะคะมีการพัฒนาการที่ดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งนะคะในเรื่องของสาร วิธีการแก้ง่ายคือ ใช้ให้เหมาะสม กับบุคกับคนนะคะกับคนใช้ให้เหมาะสมกับคนแค่นั้นเองไม่ยากเนาะ ในเรื่องที่สามค่ะในเรื่องของภาษาอุปสรรคในเรื่องของภาษาอย่างเช่นใช้ในการสื่อสารที่ไม่ตรงประเด็นใช้ภาษาผิดระดับนั่นต้องบอกอย่างหนึ่งนะว่าลักษณะสำคัญของภาษาไทยนะคะคือ เป็นภาษาที่มีระดับนะคะภาษาเนี่ยเราแบ่งนะถ้าเราแบ่งย่อยเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นห้าระดับนะคะก็คือจะมีระดับของ พระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ใช่ไหมอ่ะมี เอิมเอิมเอิม พระสงฆ์ก็ใช้ใช่ไหมคะอ่าขุนนางข้าราชการต่างๆถูกปะภาษาระดับ ภาษาระดับเอ่อทางการอ่าอ่าไม่ใช่สิภาษาระดับพิธีการ ทางการกึ่งทางการ แล้วก็ภาษาระดับกันเองนะคะมันมีห้าระดับเนาะพิธีการทางการกึ่งทางการอ๋อ ไม่เป็นทางการแล้วก็ ภาษาระดับกันเองนะคะมีห้าระดับเนาะเดี๋ยวก็เราได้เรียนนะคะในเรื่องของระดับภาษาเนาะเพราะฉะนั้นภาษาที่ใช้เนี่ยนักเรียนต้องใช้ให้ถูกระดับด้วยนะคะมันเป็นสิ่งสำคัญเนาะวิธีการแก้ไขง่ายมากคือใช้ถ้อยคำที่มันชัดเจนไม่ใช้ศัพท์หรือคำยากโดยไม่จำเป็นแล้วก็การใช้ประโยคเนี่ยควรจะสั้นกระทัดรัด เข้าใจง่ายนะคะใช้คำใช้ประโยคที่มันเข้าใจง่ายนะคะ โอเคต่อมาค่ะ อุปสรรค ในเรื่องของสื่อนำสารนะคะมันอาจจะมีการขัดข้องเนาะเลยทำให้ผู้รับสารเนี่ยไม่สามารถรับสารได้หรือรับไม่สะดวกนะคะวิธีการแก้ไขเลยก็คือให้เลือกสถานที่ใหม่ให้เหมาะสมนะคะเราควรจะใช้สื่อต่างๆเพื่อให้เกิดเพื่อให้การส่งสารเนี่ยมันดูน่าสนใจแล้วก็เข้าใจง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ อุปสรรคต่อมานะคะในเรื่องของกาลเทศะและก็สภาพแวดล้อมที่มันไม่เหมาะสมไม่ถูกต้องอย่างเช่นอ่ะมีเสียงรบกวนอย่างเงี้ยหรือว่ามันดึกเกินไปมันร้อนเกินไปอย่างเงี้ยหรือว่าเรากำลังยุ่งอยู่อะไรเงี้ยนะคะมันก็อาจจะทำให้การสื่อสารเนี่ยไม่เกิดสัมฤทธิผลเนาะวิธีการแก้ไขง่ายๆก็คือให้ตระหนักในคำสามคำคือ T O P เออหรือ top จะไม่ง่ายอะ นึกถึงสามคำคือ top T คืออะไร T ตัวแรกคือ time เวลานะคะ การกำหนดเวลาให้พอดีไม่มากไม่น้อยเกินไปเนาะ O คือ object หรือว่าจุดมุ่งหมายนะคะ พูดให้เข้าใจ พูดให้ตรงประเด็น ใช้ศิลปะในการพูด ต่อไป P นะคะ คือ place หรือว่าสถานที่เนาะ พิจารณาสถานที่ในการสื่อสารในกรณีที่เป็นเรื่องส่วนตัว ไม่เหมาะสมที่จะสื่อสารต่อหน้าบุคคลอื่น หรือว่าบุคคลที่สามนะคะ เรื่องส่วนตัวนักเรียนบางทีอะ เออเราไม่จำเป็นต้องพูดต่อต่อคนอื่นถูกไหมคำว่าเรื่องส่วนตัวนะคะ เราไม่ควรที่จะเอาไปพูดต่อที่สาธารณะ หรือว่ามีคนบุคคลที่สามอยู่อะไรเงี้ย เพราะมันจะไม่เป็นเรื่องส่วนตัวอีกต่อไปนะจ๊ะ <laughs> อันนี้ก็เป็นการเตือนนะคะด้วยความหวังดีนะนักเรียน คือมันเป็นแบบนี้จริงๆนะคะ ในสังคมอะไรเงี้ย มิไม่ได้ว่าแบบว่าให้นักเรียนเนี่ยมองโลกในแง่ร้ายเนาะ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ย เราก็มองในความเป็นจริงด้วย เออ ในมุมมองความเป็นจริงนะคะ ว่าการที่เราเนี่ย เอ่อ ใจดีกับทุกคนมากก็ไม่ดี ถูกปะอ่ะ มันจะมีนักเรียน มันจะมีคำโขดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย มีก็ชอบอ่านนะ เพราะว่าเออ มัน มันก็ตรงกับชีวิตดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ การที่เราเป็นคนใจดีมากเกินไปเนี่ย คนอื่นมักจะไม่ค่อยเกรงใจ เออ อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงอีก เห็นไหมอ่ะ แต่ว่าถ้าเกินคนเรามองโลกพยายามเป็นกลางก็แหละ ไม่ต้องถึงว่าแบบเป็นบวกมาก แต่ให้มันเป็นสายกลางอะไรเงี้ยนะคะ เป็นสายกลางมันก็จะโอเคเนาะ แต่ถ้าเกิดว่ามันมีความคิดที่เป็นลบปุ๊บ อันนั้นอะคือจะต้องปรับให้มันดีกว่าเดิมนะคะ ไม่ใช่แบบเราจะมีทัศนคติที่มันเป็นด้านลบตลอดเวลาอันนี้มันไม่ใช่นะคะ อ่า โอเค อันนี้ก็เป็นในเรื่องของการสื่อสารของมนุษย์เรานะคะ ก็จะมีแค่นี้เนาะ สำหรับใครนะคะที่มีคำถามอะไรสามารถพิมพ์มาใน Classroom ได้เลยนะคะ หรือว่าจะพิมพ์ลงใน เอ่อ YouTube ก็ได้นะคะ ไม่ว่ากันเนาะ สำหรับวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวส่วนครั้งต่อไปเราจะเรียนเรื่องอะไรต้องรอติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ